สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายลับจับหนังนะครับ วันนี้อาจจะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ วันนี้พี่จะไม่ได้มาสปอยหนังนะครับ แต่ว่าจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังไทยนะ นั่นก็คือเรื่องร่างทรง ในหัวข้อที่ว่าทำไม คุณถึงต้องตื่นเต้นกับ ภาพยนตร์เรื่องร่างทรง อย่างที่รู้กันนะฮะหนังไทยส่วนใหญ่ในช่วงแบบประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันมีน้อยเรื่องมากที่จะแบบว่าเข้าตาคนไทยด้วยกันเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่แบบว่าพี่นาคอะไรเงี้ย พี่นาคหนึ่ง พี่นาคสอง ไดอารี่ตุ๊ดซี่ มันก็จะเป็นหนังแนวแบบนั้นที่ทุกคนรู้กันว่าเอ้ยหนังไทยก็จะมีหลายคนบ่นนะฮะ ยิ่งโดยเฉพาะหนังผีเนี่ยความแปลกใหม่คุณภาพของภาพยนตร์ที่สามารถเอาไปเทียบกับต่างชาติได้เนี่ยน้อยมากนะครับ มันก็จะเป็นหนังแนวที่แบบว่าเป็นหนังแนวตลกโปกฮา ฝรั่งก็จะเรียกว่า slapstick นะ นั่นก็คือมันเป็นหนังที่แบบว่าตลกเจ็บตัว ไอ้ตลกแบบนั้นอ่ะพี่มองว่ามันเหมาะสำหรับ เอ่อแบบบริษัทฮาไม่จำกัดอะไรอย่างนั้นมากกว่านะฮะ เราไม่ได้พูดหนังตลก วันนี้เราจะมาพูดถึง วันนี้เราจะมาพูดถึงหนัง เอ่อ หนังสยองขวัญนะฮะ <coughs> ทำไมร่างทรงถึงน่าตื่นเต้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ร่วมทุนสร้างกับ อ่า เป็น เป็นการร่วมกันโปรดิวของนาฮงจินนะฮะ เขาเป็นผู้กำกับหนังเกาหลีที่มีผลงานค่อนข้างน้อย แต่ทุกเรื่องของเขานี่คือแบบว่า ระดับยัดเข้ masterpiece พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ The Yellow Sea นะฮะ หรือว่าเรื่อง The Chaser แล้วก็เรื่อง The Wailing ที่ ที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดี ส่วนตัวพี่จะชอบ The Chaser มากนะ ถ้าให้พูดถึงแบบว่าหนังระทึกขวัญในใจ ส่วนตัวของพี่คือ The Chaser นี่คือแบบ แม่งระดับแบบ ที่หนึ่งอะไรอย่างนั้นเลย คือเทียบหนังฝรั่งได้อะ นึกออกไหมฮะ คือแบบว่ามัน มันเป็นหนังแบบ ส่วนตัวชอบมากกว่าปรสิต เอางี้แล้วกันพูดง่ายๆนะฮะ ส่วนตัวมากชอบมากกว่าปรสิต นาฮงจินเนี่ยเขาเป็นคนที่มีวิธีการเล่าที่เป็นเอกลักษณ์ สำหรับคนที่ไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Wailing นะฮะ มันเป็นเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านหนึ่งที่เกิดโรคประหลาดมากขึ้น หลังจากที่มีชาวญี่ปุ่นแปลกหน้าคนนึงเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยนะฮะ โรคประหลาดเนี่ยมันเป็นผื่นแดงๆขึ้นตามตัวแล้วหลังจากเป็นอยู่สักพักนึงเนี่ยก็จะเริ่มคลุ้มคลั่งแล้วก็ฆ่าคนในครอบครัวตายจนกลายเป็นคดีฆาตกรรม และพระเอกก็เป็นตำรวจมันมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่แบบตำรวจแม่งคนนี้นะไม่เชื่อในสิ่งแบบสิ่งลี้ลับเรื่องไสยศาสตร์เรื่องอะไรที่ชาวบ้านแม่งพูดกันหนาหูว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น บังเอิญว่ามันมาตรงกับเรื่องร่างทรงเลยนะฮะ ร่างทรงเนี่ยมันก็มีไอเดีย ต้นไอเดียที่คล้ายๆกัน มันเป็นไอเดียของแบบว่าชาวบ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะฮะ ที่เชื่อว่าเทพเจ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยมาเข้าร่างทรงคนนี้ มาเข้าร่างทรงคนนั้น แต่จริงๆแล้ว ที่เขากราบไหว้กันเนี่ยมันไม่ใช่เทพนะมันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่มันเลวร้ายกว่านั้นอะไรอย่างนี้นะฮะเรื่องราวมันจะคล้ายๆกันเลยอาจจะมีผู้ชมคลางแคลงใจขึ้นมาว่าเฮ้ย นี่คือก๊อปปี้กันเฉยๆหรือเปล่าก๊อปปี้เนื้อเรื่องกันเฉยๆหรือเปล่าส่วนตัวพี่มองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันสามารถ spin ได้มันสามารถเอามาพลิกล็อกได้ให้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนของประเทศไทยได้ซึ่งเขาก็ไม่ได้เขาคงไม่ได้ก๊อปปี้แบบจากหน้าหลังขนาดนั้นไอเดียเฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถก๊อปปี้กันได้นะครับนี่พูดง่ายๆเลยนะฮะสมมติหมูทอด สมมติว่าเราทำหมูทอดเนี่ยคนทอดแต่ละคนทอดไม่เหมือนกันนึกออกไหมฮะ อีกคนนึงอาจจะทอดกรอบกว่าอีกคนนึงอาจจะทอดแม่งนิ่มกว่า แต่ละคนไม่ไม่สามารถทอดเหมือนกันได้ นึกออกไหมฮะนี่คือความความมันเป็นความคิดเดียวกันนะฮะไอเดียอย่างเดียวกันแต่จริงๆแล้วที่พี่มาทำคลิปเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของ เนื้อเรื่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ย feel ของหนัง ธีมของภาพยนตร์ การถ่ายทำ แบบว่านึกออกไหมฮะความรู้สึกของหนังเนี่ย มันเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการเล่าเรื่องนะครับธีมของหนังหมายถึงอะไรมันมันคือ feel ที่คุณจะได้รับมันเป็นหนังที่ซีเรียสขนาดไหนมันเป็นหนังที่ตลกขนาดไหนตัวละครมีวิธีการพูดยังไงวิธีการสื่อสารกับคนดูเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบตัดไปปุ๊บปั๊บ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 มากแค่ไหน ทุกอย่างพวกนี้มันเป็นช่วงจังหวะจากคนที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆแต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่คนดูหนังถ้าเกิดเป็นคนดูหนังที่แบบว่าดูกันมาเยอะๆจะรู้สึกได้ สิ่งที่พี่รับรู้ได้นะฮะแค่โปสเตอร์อันเดียว ของร่างทรง โปสเตอร์อันนี้นะครับลองดูนะฮะ หลายคนอาจจะเห็นโอ้มันก็แค่แบบโปสเตอร์แบบมีป้าข้างบ้านคนนึงมานั่งไหว้อะไรงี้แล้วฝนตกอะไรงี้คือโปสเตอร์อย่างเงี้ยวิธีนึกออกไหมฮะเวลาเราถ่ายภาพ นึกง่ายๆเวลาเวลาคุณถ่ายภาพสักรูปเนี่ย แต่ละคนแม่งก็ถ่ายไม่เหมือนกันอีกถูกไหมภาพภาพนี้ให้ความรู้สึกหลายอย่างมากนะฮะทั้งความเร้นลับทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งอะไรที่เกิดขึ้นปกติเราจะดูโปสเตอร์หนังผีไปดูนะฮะ โปสเตอร์หนังผีของไทยมักจะยำเหี้ยอะไรสักอย่างรวมกันนึกออกไหม สามารถเอาไอ้นู่นไอ้นี่มายำเอาแม่งไอ้หน้านู่นหน้านี่มาโผล่ขึ้นมาอะไรแต่ภาพนี้มันเหมือนซีนของในเรื่องนึกออกไหมฮะมันเป็นธีมของในเรื่องซึ่งก็คล้ายๆกับเรื่อง The Wailing นะครับก็ธีมจะคล้ายๆกันจะมีความแบบว่านึกออกไหมเนี่ยเอามาเทียบกันเลยก็จะมีธีมคล้ายๆกันการถ่ายภาพสีของภาพสำคัญมากนะครับ Colorist หลายคนที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะทำให้ภาพมันสวยขึ้นมาเนี่ยนะการ Colorist ของภาพของแสงอะไรนี้ก็สำคัญนะฮะอย่างเรื่องร่างทรงนี่แค่แค่ดูแบบซีนแค่เนี้ยก็โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แค่ภาพเดียวนะฮะนี่ยังไม่เห็น trailer นะจริงๆแล้วพี่ไม่ต้องดูส่วนตัวพี่ไม่ต้องดู trailer ก็ได้ส่วนตัวจะรู้สึกว่าไม่อยากดู trailer เท่าไหร่เพราะว่า บางที trailer มันก็จะมีซีนที่แบบนึกออกไหม เวลาเราเราจำได้ไงว่าซีนนี้มันเคยเห็นใน trailer แล้ว พอไปดูในหนังอ๋อซีนนี้เห็นแล้วมันก็จะมันก็จะมีความแบบว่าความตื่นเต้นลดลงไปนิดหน่อยนะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราไปเห็นในหนังนึกออกไหมฮะส่วนตัวนี่คือความคิดส่วนตัวของพี่นะหลายคนจะดูก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่ามันก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่คนเขาอยากให้เราดูแต่ส่วนตัวนะพี่เห็นแค่เนี้ยกูไปแล้วกูไปรอหน้าโรงแล้วนะฮะวันที่ ร่างทรงเข้ามาฉายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ นาฮงจินกับพี่โต้งบรรจงเนี่ยเขา ร่วมกันแล้วคือถ้าพูดถึงผู้กำกับอย่างพี่โต้งบรรจงเนี่ยเขาเป็นคนมีของมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ Shutter ตั้งแต่สี่แพร่งห้าแพร่งตั้งแต่เรื่องแฝดอะไรอย่างนี้เขามีของกับหนังผีมานานแล้ว นะครับแล้วคราวนี้เขามาร่วมมือกับนาฮงจินด้วย แล้วช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่เขาไม่ได้ทำหนังผีเลยเนี่ยเขาอาจจะไปแบบว่าศึกษาเขาก็คงไปดูมาเยอะเนอะไหมฮะแล้วเขาก็เอามาปรับใช้กับตัวเองหนังแบบนี้เนี่ยมันเป็นการยกระดับหนังไทยนะครับการที่เราจะยกระดับหนังไทยขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดู reference ก่อนไม่ว่าแม่งผู้กำกับที่ไหนก็ตามแม่งมาตินสกอร์เซซี่อะเควนตินทารันติโนแม่งเขาก็ดูเขามี reference เว้ยเขาจะมี reference มาก่อนว่า แรงบันดาลใจของเขาเนี่ยเขาหยิบตรงนั้นมาใช้หยิบตรงนี้มาใช้ไม่ได้ว่าหยิบมาหนึ่งถึงสิบนะบางทีเขาหยิบหกหยิบเจ็ดหยิบสามหยิบอะไรมาใช้แล้วก็มาใช้เป็นของตัวเองใช้วิธีการเล่าเป็นของตัวเองนะฮะนั่นคือวิธีการทำงานของทั่วไปอยู่แล้วงานด้านศิลป์ทุกอย่างมี reference พี่มองว่าการจะยกระดับหนังไทยเนี่ยยึดแค่มันคือแบบ แค่ภาพภาพเดียวอะโปสเตอร์โปสเตอร์อันเดียวอะ พี่เห็นถึง feel หนังที่เขาพยายามจะสื่อไม่รู้นะมันออกเป็นไงแต่ตื่นเต้นคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะคือต้องการให้คนตื่นเต้นกับเราด้วยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นด้วยว่าหนังร่างทรงเรื่องนี้มันจะกลายเป็นหนังเฮ้ยที่น่าสนใจมากสำหรับหนังหนังผีไทยนะครับแล้วพี่โต้งก็เคยฝากผลงานดีๆที่เป็นหนังผีไว้เยอะแล้วฉะนั้นเนี่ยก็รอดูต่อไปอีกอย่างหนึ่งสิ่งคาดหวังอย่างเดียวที่พี่ต้องการจากเรื่องร่างทรงนะครับนั่นก็คือ การใช้คนให้มากกว่าผี ไอ้เรื่อง jump scare แบบเสียงตุ้งแช่ตุ้งแช่อะไรเงี้ยพี่มองว่าพี่โต้งเขาเขาไม่เขา เขาอาจจะเล่นแต่คงเล่นไม่เยอะเขาอาจจะเล่นบ้าง แต่พี่อยากให้เน้นเรื่องคนมากกว่าผี The Wailing มันมีความเป็นคนมากเว้ย มันไม่ใช่แบบว่า แบบผีมาแห่มามาแห่ตุ้งแช่เว้ยมันคือคนที่แบบไอ้เหี้ยแม่งมาแก้ผ้าอยู่หน้าสถานีตำรวจอะนึกออกปะ มันเป็นคนที่แบบว่าแม่งฆ่าลูกเมียตัวเองตายอะ แม่งคือคนเว้ยอยากให้เน้นเรื่องคนให้มากที่สุด เน้นเรื่องความเชื่อของชาวบ้าน แม่งเชื่อคนแม่งเชื่อหัวปักหัวปั๊มมันเป็นไงเราก็รู้กันนะเชื่อ เชื่อว่าเขาแม่งมีพระคุณกับเรามากเกิดมาในแผ่นดินนี้เขามีพระคุณกับเรามาก ไอ้เหี้ยกูไปไกลแล้วอยากให้เล่นเรื่องความเชื่อของคนในหมู่บ้านว่าเขาเชื่อยังไงส่วนตัวคนไทยเนี่ยมักจะมาจากจุดนี้เรา เราไม่เคยตั้งคำถามกับเรื่องพวกนี้นะว่า ว่าเราเชื่อเราตั้งใจจะเชื่อขนาดไหนเราทำบุญเราเชื่อว่าเราจะได้ขึ้นสวรรค์จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะมันเป็นความเชื่อที่ฝังลึกในคนไทยถ้าเกิดพี่โต้งเขาเล่าอะไรอย่างนี้นะพี่ว่าแม่งมันเป็นการยกระดับหนังไทยได้ไปโดยปริยายนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยรอชมหนังไทยเรื่องนี้สักเรื่องหนึ่งนะครับปกติพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ตื่นเต้นกับหนังไทยมานานแล้วโดยเฉพาะหนังผีเนี่ย แบบว่าแม่งเรื่องล่าสุดนี่เรื่องอะไรไม่มีอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดพูดหนังหนังผีไทยที่แบบ สนุกสนุกดีๆเนี่ยคนแม่งจะพูดหนังเก่าสักสิบปีที่แล้วหมดเลยนะฮะสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วนะฮะแต่สักห้าหกเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างอะหนังดีๆเนี่ยเหมือนฉลาดเกมโกงนี่ก็ไม่ใช่หนังผีถูกไหม Where We Belong ก็ไม่ใช่หนังผีนะฮะ กระเบนราหูก็ไม่ใช่หนังผีนะครับฉะนั้นเนี่ยร่างทรงจึงเป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจมากสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ใครที่ชื่นชอบการพูดคุยอะไรอย่างนี้ก็ติดตามกันกดติดตามกันด้วยนะครับปกติแล้วพี่ก็จะมีการรีเอ่อมีการ spoil ภาพยนตร์ อ่า spoil แบบว่า spoil หนังไม่ตั้งใจฮาอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับก็จะมีหนังอีกเยอะแยะมากมายนะครับใครที่อ่ารอคลิปพี่อยู่ทุกวันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับพยายามจะลงให้บ่อยมากขึ้นนะครับช่วงนี้ก็สักสัปดาห์ละคลิปก็ยังดีนะครับพี่ก็ยังแบบว่าต้องทำงานประจำไปด้วยนะครับแล้วก็เอาเวลาที่เหลือมาทำ YouTube นะครับก็เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่ นะก็ ขอบคุณมากนะครับที่กดทุก sub ทุกอะไรเนี่ยก็ขอบคุณมากอยากให้ได้สัก หนึ่งพัน sub ตอนนี้นะ หนึ่งพัน sub ปุ๊บพี่จะสามารถไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ตัวเองได้จริงๆอยากไลฟ์ทุกสัปดาห์นะฮะก็คือแบบไลฟ์ทุกวันศุกร์วันเสาร์อะไรงี้ปกติจะไลฟ์ใน Facebook นะครับ ใครที่สนใจใน Facebook ก็ไปดูได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ